น,นำบทอัลมุตับฟิฟิดบทอัลมุตับฟิฟิดเป็นบทมักกิยามีสามสิบหกโพรกาดบทนี้ได้เริ่มด้วยการประกาศสงครามกับบรรดาผู้ทำให้การตวงและการช่างพร่องซึ่งพวกเขาไม่กลัววันอาคิรอและไม่ได้คาดคิดกันเลยว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับสภาพอันน่ากลัวต่อหน้าพ,ะพระผู้ทรงไว้ซึ่งความเที่ยงธรรมที่สุด ต่อมาบทได้กล่าวถึงบรรดาคนชั่วและได้วาดภาพการตอบแทนของพวกเขาในวันอาคิระโดยจะถูกลากไปยังนรกพร้อมกับการผูกตะคีต่อมาบทได้กล่าวถึงสภาพของบรรดาผู้ยำเกรผู้ทรงคุณธรรมและสิ่งที่พวกเขาได้รับจากความสุขความโปรดปรานอย่างเท้าวันตลอดไปในที่พมนักอันมีเกียรติและเป็นที่น่าเชิดหน้าชูตาทั้งนี้ในสภาพที่ตรงกันข้าม กับสภาพเตี่ยล้อทรงเตรียมไว้สําหรับคนชั่วเลวทรามตามรูปแบบหรือแนวทางของอัลกุรอานในการรวมไว้ระหว่างการเชิญชวนให้กระทําความดีและการผู่สัมทัพไม่ให้กระทําความชั่ววันนี้ได้จบลงด้วยภาพลักษณ์ของคนหลงทางคนชั่วเลวทรามที่มีต่อพวงเบาของอัลลอฮ์ที่ดีทรงคุณธรรมโดยพวกเขาได้ยาะเย้ยพวกเบาที่ดีในโลกนี้และการศรัทธาของพวกเขา และความดีของพวกเขาบิสมิลลาฮิรราะห์มานิรราะฮีด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอวัยลุลลิลมุตัฟฟิฟีนัลนบีนอีดัตตาลูอาลันนาสยัสซูฟูนความหายนะจงประสแะบแด่บรรดาผู้ทำให้พร่องในการตวงและชั่นคือบรรดาผู้ที่เมื่อ พวกเขาตวงเอาจากคนอื่นก็ตวงเอาเต็มและเมื่อพวกเขาตวงหรือช่างให้คนอื่นก็ทำให้ขาดชนเหล่านี้นั้นไม่ได้คิดบ้างหรือว่าพวกเขาจะถูกให้ฟื้นคืนชีบ สำหรับวันอันยิ่งใหญ่วันที่มนุษย์จะยืนต่อหน้าพระผู้อภิบาลแห่งสากนละโลกมิใช่เช่นนั้นแท้จริงบันทึกของคนชั่วนั้นอยู่ในสิทยิล และอันใดเล่าทำให้เจ้ารู้ได้ว่าซิดยีนนั้นคืออะไรกบคือบันทึกที่ถูกจารึกไว้ว,ลลวความหายาณะในวันนั้นจงประสบแด่บรรดาผู้ปฏิเสธคือบรรดาผู้ปฏิเสธวันแห่งการตอบแทน และไม่มีใครปฏิเสธวันแห่งการตอบแทนนั้นนอกจากทุกคนที่ละเมิดที่กระทำความผิด ت ت เมื่อบรรดาองค์การของเราถูกอ่านแก่เขาเขาจะกล่าวว่านี่คือนิยายสมัยโบราณ ไม่ใช่เช่นนั้นแต่ว่าสิ่งที่พวกเขาได้ขวนขวายวันนั้นได้เป็นสนิมบนหวัวใจของพวกเขา,ามบบมไม่ใช่เช่นนั้นแท้จริงพวกเขาในวันนั้นจะถูกกั้นจากพระผู้อิบาลของพวกเขา แล้วแท้จริงพวกเขาจะเข้าไปอยู่ในนรกแล้วจะมีเสียงกล่าวขึ้นว่านี่คือสิ่งที่พวกเจ้าเคยปฏิเสธมัน ไม่ใช่เช่นนั้นแท้จริงบันทึกของผู้ทรงคุณธรรมอยู่ในอิลลิยีนยากแน่นอนและอันใดเล่าทำให้เจ้าได้รู้ว่าอิลลิยินคืออะไรคือบันทึกที่ถูกจ่ารึกไว้ บรรดาผู้ที่อยู่ใกล้ชิดคือมาลิกาจะเป็นผู้ดูแลรักษาแท้จริงบรรดาผู้ทรงคุณธรรมจะอยู่ในความโปรดปรานอย่างแน่นอนพวกเขาจะมองดูจากบนเตียงเจ้าจะได้รู้ถึงความสดชื่น ความสุขสําราญที่ปรากฏอยู่บนใบหน้าของพวกเขาพวกเขาจะได้ด่มสุราบริสุทธิ์ที่ถูกผนึกไว้ที่ใช้ผนึกมันนั้นคือชมดเชียงและในการนี้บรรดาผู้แข่งขันที่จะให้ได้มาซึ่งความสุขสำราญนี้ จงแข่งขันกันเถอะวะมีซาฮูมินตัสนีม์อัยนใยชรบบิฮาอัลมุคาระบูนพี่ชายผสมสุรานั้นมาจากตัสนีมคือตาน้ำแห่งหนึง่งซึ่งบรรดาผู้ใกล้ชิดอัลเลาะ์เท่านั้นที่จะได้ดืม่มมันอินนัลละซีนอัจรับักานูมินัลละซีนอามานูยัซฮะกูนวะอิดามรรูบิฮิมยะตะรามซูน ถ้าจริงบรรดาผู้กระทำความผิดนั้นเคยหวเราะเยาะบรรดาผูา้ศรัทธาและเมื่อบรรดาผู้ศรัทธาเดินผ่านพวกเขาไปพวกเขาจะหลิวตาเยอะอยะและเมื่อพวกเขากลับไปยังพวกพ้อง พวกเขาก็จะกลับไปอย่างขึ้นขอนอนและเมื่อพวกเขาเห็นบรรดาผู้ศรัทธาพวกเขาก็กล่าวว่าแท้จริงชนเหล่านี้เป็นผู้หลงทาง อยากแนน,น่ ا أ และพวกเขาผู้ปฏิเสธศรัทธาไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อเป็นผู้ปกปักรักษาผู้ศรัทธาเหล่านั้นดังนั้นวันนี้บรรดาผู้ศรัทธาก็จะหัวเราะยอกพวกปฏิเสธศรัทธาบา้าน พวกเขาบรรดาผู้ศรัทธาจะมองดูอยู่บนเตียงบรรดาผู้ปฏิเสธแต่ได้รับการตอบแทนตามที่เขาได้กระทำมากวิเชิ่